ดีค่ะ ฮัลโหล
ครับ
คุณรัฐพลหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะดิฉันติดต่อมาจากหน่วยงานกสทชค่ะ
ครับผม
ค่ะอ่าดิฉันมีเรื่องสำคัญนะคะที่จะแจ้งคุณทราบนะคะ
เรื่องอะไร
อ่าดิฉันขอสอบถามคุณหน่อยค่ะว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะ
ครับ
อ่าที่ดิฉันสนทนาอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
อ่าคุณได้เปิดอ่าลงทะเบียนนะคะ
ครับ
อ่าแล้วใช้งานเองไหมคะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันได้รับการร้องเรียนมานะคะ
ครับ
อ่าว่ามีอีกหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะคะอีกเบอร์หนึ่งนะคะที่ลงทะเบียนด้วยชื่อของคุณนะคะศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่งนี่นะคะอ่าร้องเรียนมาว่าคุณได้ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ
ครับ
อ่าเป็นลิงก์ชักชวนเล่นพนันออนไลน์ตรงนี้คุณอ่าเปิดให้ใครใช้คะคุณใช้เองหรือเปล่า
ครับ ครับ แล้วยังไงครับ แล้วคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้วน้องชื่ออะไรครับ ขอทราบชื่อเลยครับ
ดิฉันนางสาวดวงชีวันทองอินค่ะ
อ่าดวงชีวัน
ดวงชีวันทองอินค่ะ
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่เดี๋ยวดวงชีวันนามสกุลเลยนะครับ
ทองอินค่ะ
ดวงชีวันแทงอิน
ใช่ค่ะ
ดวงชีวันนะครับดวงดอเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวแหวนงองู
ค่ะ
วันตัวไหนครับวันนอนนอนนอนหนูเหรอ
ใช่ค่ะวันนอนหนูค่ะ
วัน
วันไม่หันอากาศนอนหนูค่ะ
นอนหนูอ่าดวงชีวันแล้วก็อะไรครับ นามสกุล
ค่ะทองอินค่ะ
ทองทอทออออ่างงองู
ใช่ค่ะ
อินก็คือออ่างสระอีนอนเนน
นอนหนูค่ะ
สระอีนอหนู
ออ่างสระอินอนหนูค่ะทอทหารรอเรือกะลันค่ะ
รอรอเรือ รอเรือหรือรอลิง
ใช่ค่ะ รอเรือค่ะ
รอเรือ กะลัน
ค่ะ
อยู่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
สำนักงานครับ
มาอยู่ที่ค่ะอยู่ที่หน่วยงานกสทชค่ะ
กสทชย่อมาจากอะไรครับ
เขตชุมพรนะคะ
สาขาไหนครับ
สำนักงานคณะกรรมการกิจการค่ะกระจายเสียง
ครับ กระจายเสียงอะไรครับ
ค่ะ
กระจายเสียงอะไรครับ
กระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการค่ะ
ฮะเอาเอาใหม่สิครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเริ่มใหม่ครับ ย่อมาจากอะไรครับ
ดิฉัน ดิฉันก็ไม่ได้รีบนี่คะ
กสทชย่อย่อย่อมาจากอะไรครับ
ดิฉันพูดช้าขนาดนี้คุณว่าดิฉันจะรีบไปไหน
กสทชนี่ย่อมาจากอะไรครับ
สำนักงาน
อะไรนะ
สำนักงานค่ะฟังนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม
ฟังดีๆนะคะ
อ่าครับอ่าผมจะฟังครับอ่ากสทช
ค่ะดิฉันให้แค่อีกรอบนึงนะคะ
ย่อมาจาก เดี๋ยวนะครับผมฟัง
สำนักงานคณะกรรมการ
เออ อ่า
กิจการกระจายเสียงนะคะ
อ่าอ่า
อ่าและก็กิจอ่ากิจการโทรทัศน์และกิจการ นะคะ
แล้วชอชอช้างคืออะไรครับกสทช
คือพ่อมันคือสัตว์ถามมึงอยู่นั่นไหนควาย